สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอามากินข้าว วันนี้ก็หาตื่นแม่ วันนี้แบบตื่นนอนมาแล้วก็ทานส้มตำกับอีนะ ทานส้มตำกับไก่ย่าง บัดนี้นอนอืดแม่ กินข้าวเหนียวหมดสองห่อ บัดนี้ตื่นมาแล้วก็ไปสั่งนี่นะ มากินก้อยย่างนำกัน เป็นหยังจั่งว่าเอิ้นก้อยย่าง บางคนก็เอิ้นผ่าหมูบ่ ผ่าหมูบ่ แต่บ้านข้อยน่ะเอิ้นก้อยย่าง ก็คือว่าเอาหมูไปย่าง ย่างแล้วก็มาก้อยนะ มันบ่แม่นลาบหมูเด้อ เขาจะบอกว่า เพราะมันเป็นชิ้นใหญ่ๆ มันจะคล้ายๆ น้ำตก แต่น้ำตกนะมันจะใส่น้ำ แต่อันนี้ไม่ใส่ ย่างแล้วก็เอามาคลุกคลุกคลุก ใส่พริก ใส่น้ำปลา ใส่ข้าวคั่วเลยนะ บ้านพวกข้อยเขาเอิ้นก้อยย่าง จะเอาเนื้อก็ได้ จะเอาหมูก็ได้ แล้วแต่คนกินนี่แต่บอก ถ้าข้อยบ่กินเนื้อ ข้อยก็กินหมู มากินนำกัน เพิ่งตื่นนอนแล้วก็ลุกมาเฮ็ดคลิปมากินเนี่ย ยั่วๆ นี่แม่ จะกินข้าวกินปลาก็ต้องตั้งกล้องมื้อนี่ฮะ บ่ได้ได ครีเอเตอร์ใหญ่นี่ อร่อย แซ่บ อร่อยมาก มากินนำกันนี่บ่ แกงก็กึบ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  มาอยู่เป็นหมู่หลาย ส่วนหลังไปห้างก็บ่อยากไปเลย เป็นบ่าวแล้ว แบบเป็นแปลกๆ แล้วบ่อยากไปเสยแล้วเนี่ย ใหญ่แล้ว จะขึ้น ป.5 แล้ว เอาใครอะ บ่ไปก็บ่เปลืองเงินฉันว่ะ บัดยังน้อยๆ ล่างไปดีดี ใหญ่เป็นบ่าวบ่อยากไปเสยแล้ว อยากเตะแต่บอล จักหน่อยสิพาขับรถไปเตะบอลนี่จักหน่อย กลางเดิ่น สิพาไปเตะอยู่พันท้ายพุ้น หม่องกลางเดิ่น ของไอ้น้องมัน อร่อย อร่อยมาก กินได้บ่มีเบื่อก้อยย่างนะ มากหรือ น้ำตกหรือบ่ปานใด มากอร่อย น้ำตกปูนาไม่ค่อยชอบ ปูนาชอบแบบแห้งๆ แบบนี้ ย่างแบบนี้ ค่อยมักอ่ะ มึง อุ้ย นอนมืดอีหลีมื้อนี้ค่ะ นอนเต็มอิ่มอีหลี คือคนอดหลับอดนอน คือคนคุยผู้บ่าวเดิกนี่แหม ทำเมื่อคืนก็หลับเร็วเลย พอกินข้าวเหนียวเข้าไปสองห่อเท่านั้น ง่วงนอนนอนก็หาตื่นอะ นอนซื่อๆ บ่พอ อ้าปากโกนพร้อมมื้อนี้ค่ะ โอ้ ตัวร่างกายเหนื่อยแฮง ตื่นมาก็มากินข้าวเนี่ย อะ บ่ต้องห่วง ห่วงทรงห่วงสวยดอก วางทั้งกล่องเด้อ อร่อยทุกคน อร่อยมากดู กินข้าวหลายปานนี้บ่ตายดอกเนาะ ตอนป่วยมันเป็นตาตายอีหลีพี่น้อง ข้าวปากก็คือมันสิตายตั๊ว กินข้าวดีปานนี้บ่ตายดอก อยู่ให้คนเว้าพื้นต่อ เฮ็ดให้คนดังเนาะ คนฮักก็มี คนอิจฉาก็มีไป เอ้ย ลองมึงอะแม่ แต่ว่าป่วย ป่วย ป่วย โทรถามกันจ้าละวัน คือคนที่เขาไม่หวังดีกับเราน่ะ เขาสิโทรถามคนนั้น โทรถามคนนี้ เขาไม่ได้คิดหรอกว่า เออ อาการเราเป็นยังไง เออ จะมาเยี่ยมเรา จะแสดงความเห็นใจ ไม่มีหรอกคนพวกนี้ รอสมน้ำหน้า รอซ้ำเติมพวกเนี้ย จริงๆ ถามว่าป่วย ป่วยรอบนี้ คัดคนคัดสังคมได้เยอะ ว่าจะเลือกคบใครจั่งซี้ เข้าใจบ่ มันฮู้เลยนะ ตอนโควิดว่าคัดแล้ว ตอนป่วยนี่ยังคัดคนอีก เออ เว้าซื่อ ทำ อยากฮู้ อยากเห็นนะ เข้าใจบ่ คือคนพวกนี้มันคบไม่ได้ แบบ คันว่าคบได้ โอนเงินมาจ่ายค่าโรงพยาบาลซอยฉันสิ อะไร โอ้ย เลิศแบบนี้ แต่ก็มีนะ มีคนโอนเงินจ่ายค่าโรงพยาบาลให้ ไม่ออกงาน แต่มี คนฮักคนเป็นห่วงก็มี คือเขาเห็นเพื่อนจะตายอย่างเงี้ย เขาเห็นเพื่อนจะตายเขาก็ไม่เสียดายเงินนะ เขาจะบอกว่าค่ารักษาเนี่ย เขาโอนจ่ายค่าโรงพยาบาลให้เลย คือชีวิตมันบอกว่า เพื่อนบอกว่า ชีวิตคนน่ะสำคัญกว่าเงินทอง อ่ะ จริงๆ คือกูเข้าโรงพยาบาล มีคนโอนเงินจ่ายค่าโรงพยาบาลให้เลย พอโทรไปบอกปุ๊บ ต้องจ่ายเท่านี้ เขาก็โอนจ่ายให้เลย ชีวิตคนอะสำคัญกว่าเงินทอง อร่อย ข้าวหมดแล้ว เพราะมันสิอืด คันกินฮอดอันสองห่อมันสิอืดมาก ส่ำนี้ล่ะ เอ้า บัดนี้เดี๋ยวฉันมากินให้เบิ่งใหม่เด้อ เอาคำสุดท้ายเนาะ สู้ๆ ยั่วๆ นะ อร่อยเธอ เอ้า สำหรับคลิปนี้กะพอส่ำนี้แหละแม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยค่ะ